สวัสดีครับ ผมเดลต้านะครับ นี่มาแจก panel ของไอซูนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ มันจะมีดูดหัว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เปิดในเกมนะครับ ลดการ delay แต่หน้าจอเปิดหน้าล็อบบี้นะครับ แล้วก็กระสุนตรงเปิดหน้าล็อบบี้ แล้วก็ ดี พี ไอ ดี พี ไอ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ พันสี่ ห้าพัน แล้วก็แปดพันครับ ผมไม่เปิดนะ เพราะผมปรับ ดี พี ไอ มาแล้ว อันนี้คือความไวของ ดี พี ไอ นะ ผมจะปรับสักคูณคูณสองนั่นแหละ อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะเนี่ย ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ อ๋อ เมนูความเร็วนะครับ ความไวผมก็จะลองปรับสูตรให้ดูกันแหละ แล้วก็ช่วยลาก ช่วยลากนี่ก็เปิดหน้าล็อบบี้ ไม่รู้อ่ะ ผมอ่านไม่ออก เปิด เอ ยู ที โอ อ่ะ ผมไม่รู้เปิดอะไรนะ อันนี้สับไว้ลดการ delay นะครับ แล้วก็ลบประวัติการรายงาน การแบน แล้วก็ แล้วก็การรายงานครับ อืม ผมพูดผิดอะไรขอโทษด้วยนะ ก็เปิดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไป test ให้ดูในโซนนะ เดี๋ยวเรียวเลย มา นี่ครับ แล้วก็มาเปิดอีกนะครับ เปิด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดูดหัวนะ แล้วก็ผมจะมาเปิดช่วยลากด้วยนะ นี่นะครับ แล้วก็เอาไว้ซ้ายบน มา ไอ้ลดการ delay ทุกคนเห็นเป้ากลางหน้าจอไหมครับ เนี่ยนะ เห็นปะ กลางหน้าจอผมเนี่ย มันต้องปรับจอแหว่งนะครับ มัน มันค่อยไปอยู่กลางหน้าจอนะ นี่นะ ดูดดีอยู่นะเนี่ย ผมเพิ่งโหลด Free Fire กลับมานะครับ ดูดีนะเนี่ย ดูดีนะ ไม่ มันก็เร็วนะครับ ลงได้ทั้ง Free Fire Max Free Fire ธรรมดาอาจมีตัวบ้างนะครับ ของซื้อมันในเว็บก็กากนะครับ ไม่ดูดีมากนะ นี่นะ ตามไปดูสอนลุงเลยครับ ไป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  สวัสดีครับ วันนี้มาสอนดาวน์โหลดนะ ให้ทุกคนกดเข้าไฟล์นี้นะ แล้วก็กดแยกไฟล์ไว้ที่นี่นะ รหัสเดี๋ยวผมบอกใต้คอมเมนต์นะครับ ทำไม ผมใส่รหัสผิด ถ้าผมเดี๋ยวผมบอกใต้คอมเมนต์นะ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัว ตัวนี้คือตัว panel นะ อันนี้คือ username นะครับ อันนี้คือ username นะ อันนี้ใส่ข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ก็ตัวนี้คือรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนกดแตกไฟล์มาครับ อ่า ผมไปอนุญาตก่อน นี่นะครับ แป๊บนึง แล้วก็กดแตะแตกไฟล์มา ติดตั้งมันเลยนะ แล้วก็มันก็จะให้กดนี่นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าจะติดตั้งนะ อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับ แป๊บนึงนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จไปครับ อันนี้คือ username นะ Z E U S นะครับ แล้วก็ วี หนึ่ง นะ Z E U S แล้วก็ให้ทุกคนกดปัดออกมาครับ เข้าแอป แล้วก็ข้างล่างเป็น วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด กดตัวนี้คือจัด เออจำรหัสนะครับ ที่เราเคยเข้านะ แล้วก็ให้ทุกคนกดตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ใครเล่น Free Fire Max ก็กด Free Fire Max ใครเล่น Free Fire ธรรมดาก็กด Free Fire ธรรมดานะครับ อันนี้ Free <coughs> เอาใหม่ แล้วก็สมมุติผมจะเข้า Free Fire Max เอ้ Free Fire ธรรมดานะครับ ก็ให้ทุกคนกดตัวนี้นะ กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันบอกกดเปิด Free Fire ให้ทุกคนกดเปิดไปครับ แล้วก็มันจะขึ้นอย่างนี้อีกนะ แล้วก็กด Free Fire ย้ำไปครับ อาจจะนานนิดนึงนะ แล้วก็มันก็จะได้ตัวนี้มานะ นี่นะครับ แบบชัดๆเลย นี่นะ ให้ทุกคนกด แล้วแล้วก็เล่นได้ตามปกติแหละครับ ก็เปิดเปิด เปิด เปิด เปิดอะไรเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย